จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เคนตักกี้แฮปปี้จ๋า เคนตักกี้ทักทายหน่อยค่ะ ลูกทักทายหน่อยค่ะ เคนตักกี้น่ารัก น่ารักที่สุดเลยลูก แฮปปี้ทักทายหน่อยค่ะลูก แฮปปี้แฮปปี้ แฮปปี้หลับแฮปปี้หลับ เคนตักกี้ลูกยังไม่นอนเนาะ แต่ลูกนอนพักกันแล้วนะคะ เคนตักกี้แฮปปี้ น่ารักจังเลยลูก น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ เคนตักกี้ ดูอะไรคะ ไหนมาดูอะไรลูก มาดูอะไรคะ เคนตักกี้ เคนตักกี้มีความสุขมากเลยค่ะ เคนตักกี้ เจ๊ จะล่วงจะล่วงจะล่วงหนูจะล่วงหนูจะล่วง เคนตักกี้ ผู้ตรวจงานนะครับ ผู้ตรวจงานนะครับ <laughs> ตรวจงานเหรอลูก หนูตรวจงานเหรอคะ โอ้โหตรวจงาน น้องหนูตรวจงานนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หนูดูรู้เรื่องเหรอ